ค่ะ วันนี้เราจะสร้างกล้ามเนื้อท้องสวยด้วยกำแพงกันนะคะท่าแรกกันเลยนะคะ ชันเข่าปลายเท้าติดกับกำแพงนะคะ ยกเท้าหนึ่งข้างยันกำแพงนะคะ ยกก้นขึ้นเกร็งค้างเกร็งก้นไว้นะคะ ปล่อยตัวลง อันนี้นับ1นะคะ 10 ครั้งค่ะ นับ2ค่ะ เกร็งก้นไว้ค่ะ จะรู้สึกเมื่อยก้นมากๆ ถือว่ามาถูกทางนะคะ ยกเท้าหนึ่งยันกำแพงไว้นะคะ แล้วก็ยกตัวเกร็งค้างไว้ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ 10 ครั้งนะคะ แล้วสลับข้างค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ 10 ครั้งค่ะ ยกตัวขึ้นเกร็งหน้าท้องค้างไว้ จะรู้สึกปวดท้องกับปวดต้นขาถือว่ามาถูกทางนะคะ เกร็งก้นไว้นะคะ แล้วค่อยๆปล่อยลงนะคะ ต่อไปไปท่าที่2เลยนะคะ เดินไต่กำแพง แล้วยกตัวขึ้นลง 10 ครั้งค่ะ ไต่กำแพงพร้อมกับยกก้นขึ้นค่ะ นับ1 นับ2 แล้วค่อยๆไต่ลงมาค่ะ ไต่กำแพงขึ้นนับ3ค่ะ นับ4ค่ะ แล้วค่อยๆไต่ลงมาค่ะ ทั้งหมด10ครั้งนะคะ นับ5ค่ะ ไต่ลงมา นับ6ค่ะ พอถึงสุดข้างบนเกร็งค้างไว้สัก2วิแล้วค่อยปล่อยลงมานะคะ ตอนนี้จะรู้สึกว่าเมื่อยก้นมากนะคะ การออกกำลังกายที่ถูก <coughs> คือจะปวดในส่วนที่เราโฟกัสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ขยับตัวเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาหัวเข่าให้เป็นเส้นขนานกับพื้นนะคะ แล้วยกสะโพกขึ้นค่ะ ยกขาขึ้นค่ะ ค้างไว้5วินะคะ เอามือไว้ที่เอวนะคะ 1 2 3 4 5 ปล่อยก้นลงค่ะ นับ1ค่ะ 1 2 3 4 5 ปล่อยก้นลง 2 ค่ะ ยกก้นขึ้น นับ 1 2 3 4 5 วางก้นลงค่ะ นับ 3 ค่ะ ต่อไปท่าต่อไปนะคะ ค่อยๆเอียงตัวแล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ขยับก้นเข้าหากำแพงอีกนิดนึงนะคะ สะโพกเกือบจะติดกำแพงเลยนะคะ ให้ชิดกับกำแพงให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วแก้แยกขาเข้าออกสองข้าง เกร็งขาด้านในกับสะโพกไว้นะคะ 1 2 3 4 5 6 ยกขาชิดกำแพงแยกขาเข้าออก เกร็งขาด้านในและกับสะโพกไว้นะคะ 10 อีก 10 ครั้งต่อเนื่องนะคะ แต่เราจะทำช้าลงนะคะ ยืดค้างไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ กางขาออกค่ะ 1 2 3 4 5 นับ 2 ค่ะ 1 2 3 4 5 นับ 3 ค่ะ 1 2 3 4 5 ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 ค่อยๆเดินเท้ากลับลงมานะคะ ทีนี้เราจะค่อยๆยกสะโพกขึ้น เอามือดันหลังไว้นะคะ เดินเท้าขึ้นไปหาเพดาน ถ้าไหวนี้คือยกขาสองข้างขึ้นชี้หาเพดานเลยนะคะ อย่าลืมเอามือดันสะโพกไว้นะคะ เพื่อรับน้ำหนักตัวนะคะ ค่อยๆเดินเท้าชิดกำแพงใหม่ค่ะ ค่อยๆเหยียดเท้ามาหาศีรษะ ทำทีละข้างนะคะ นับค้างไว้ 2 วิแล้ววางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 แล้วกลับมาที่กำแพงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยืดขาออกมา ให้ เลยศีรษะไปนะคะ นับ3แล้ววางค่ะ ทำเปลี่ยนข้างสลับข้างนะคะ 1 2 3 ระหว่างที่ค้างท่าอยู่นะคะ คางจะไม่ยืดขา บนเพดานนะคะ คางต้องติด กับพื้นตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ